ค่ะวันนี้เราจะ พาเดินจงกรมด้วยอานาปานสตินะคะ เราทำหนึ่งคลิปไปแล้วนะคะ สั้นๆนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ก็จะให้พวกเราได้ฝึกนะคะ ด้วยสถานที่ก็จำกัดนิดนึงนะคะ นะเดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆนะคะนะที่เรามาอาศัยตรงนี้เพราะว่าเอาไว้เกาะนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่า เดินจงกรมเนี่ย เราไม่ได้เอารูปแบบอะไรนะคะ แต่เราต้องการเรียกสติกับลมหายใจให้มันแนบแน่นกัน เพื่ออยู่ข้างในนะคะ เพื่อให้ไปเห็นอริยสัจข้างในนี้นะคะ อันนี้ค่ะ คือจุดประสงค์เป้าหมายนะคะ เป้าหมาย นะคะ เป้าหมายเริ่มเลยนะคะ ยืนตรงๆนะคะ รองเท้าจะใส่ไม่ใส่ไม่สำคัญเลยนะคะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ พอเราฝึกสติให้แนบกับลมนะคะ เพื่อที่จะให้สติหรือจิตอยู่ข้างในกายและจิตของเรา เพื่อให้เห็น เวทนาหรือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นข้างในอยู่ตลอดเวลา ใหม่ๆต้องดัดจิตดัดสตินะคะ ดัดความคิดเนี่ยให้มาอยู่กับลมก่อน อาศัยลมแล้วก็ ฝึกอิริยาบถเดินนะคะ เริ่มเลยนะคะ ยกเท้าขึ้นหายใจเข้าวางเท้าหายใจออก ยกเท้าขึ้นหายใจเข้าวางเท้าหายใจออก จะเกาะก็ได้นะคะ จะเกาะ นะที่ยึดเกาะตรงนี้ได้ นะเราต้องเดินตรงที่มีที่ยึดเกาะ หรือถ้ามีเชือกนะ ใช้เชือกมัด นะเสาใต้ถุนบ้าน เสาหนึ่งมาหาอีกเสาหนึ่งนะคะ ใต้ถุนบ้านไม่กังวลเรื่องแดดเรื่องฝนถูกไหม แต่ถ้าที่โล่งๆข้างนอกชายคานะมีต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็มัดผูกเชือกต้นไม้หนึ่งไปหาอีกต้นไม้หนึ่งแล้วก็เดินได้นะคะ อันนี้ถ้าบรรยากาศวันนั้นไม่มีฝนไม่มีลมอะไรนะคะทำได้เลยนะคะ ที่มืดที่สว่างทำได้ทั้งนั้น ขอให้เรามีที่ยึดเกาะ เพราะว่าเราฝึกสติให้มาอยู่กับลม ฝึกความคิดให้มาอยู่กับลมหายใจให้มาอยู่กับกายและจิตของเราเท่านั้นเอง อันนี้คือจุดประสงค์นะคะ มันก็อยู่ใน สติปัฏฐานสี่เลยนะคะ โดยอาศัยกายเวทนาจิตและธรรมของเรานี่แหละค่ะ ในโพธิปักขิยธรรม 37 เดินจงกรมก็ทำได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องนั่งท่าเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ใหม่ๆต้องฝึกอารมณ์กับเท้าเนี่ยมาแนบกันก่อน ยกก็สูดหายใจเข้า วางเท้าก็ ปล่อยลม ยกก็สูดหายใจเข้า วางเท้าก็ปล่อยลมอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นการฝึกสตินะคะ เน้นฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจ ลมหายใจนี่มันจะพาสติและความคิดและ จิตของเราเข้าไปสู่ในร่างกายนะคะ เอาไปทุกส่วนเลยนะคะ อย่าไปจูจุดใดจุดหนึ่งนะคะ เมื่อเราได้สติแนบแน่นกับลมหายใจแล้วเนี่ย เราก็พาเขานะคะ เข้าไปสำรวจสังเกตนะตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าถึงศีรษะ อย่างนี้แหละค่ะเขาเรียกว่ามีสติหรือจิตอยู่ข้างในไม่ส่งจิตออก นะถ้าเราอยู่ข้างในตลอดเวลานี้เราจะเห็นอริยสัจนะคะ ทุกอริยสัจคือเห็นทุกข์เห็นสมุทัย แล้วก็เกิดนิโรธแล้วก็เห็นมรรคนะคือทางเดินนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ยุคนี้นะคะ ยุคโซเชียลก็ดียุคปัจจุบันนี้ เราต้องให้ทันเหตุทันการนะคะ ถ้าไปนั่งแช่อย่างเดียวนี่มันจะหลับถูกไหมนะคะ หลายๆคนเข้าฌานเป็นฤาษีชีไพรไปนะคะ ก็อยู่ในพรหมอรูปพรหมไป แต่เรามาฝึกตรงนี้เพื่อให้สู่ความเป็นอริยะผู้ที่ตื่นรู้เบิกบานเสมอเสมอเท่านั้นเอง ไม่ได้มี กฎระเบียบแบบแผนนะคะ เราอย่าไปยึดกฎยึดระเบียบยึดแบบแผนมากเกินไป เพราะว่ามันจะไม่อิสระ เราฝึกตรงนี้เพื่อให้จิตอิสระ ในความเป็นตัวตนอิสระ ในขันธ์ห้าของเรานี่แหละ นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าใครไปยึดว่าเป็นตัวตน <laughs> นั่นเลยค่ะ ดิ่งลงสู่อบายภูมิเลย ว่าข้าเก่งข้าแน่ข้าสวยข้ารวยข้าหล่อข้าเป็นบุคคลสำคัญที่สุด ใครมาว่าอะไรไม่ได้เนี่ย รูปรสกลิ่นเสียงยึดไว้หมดเลย ต้องชมอย่างเดียว ต้องยกย่องชื่นชม <laughs> นี่แหละค่ะ ฉะนั้นเรามาพลิกจิตสู่วิปัสสนาญาณนะคะ จากสมถะดิ่งอยู่อารมณ์เดียวนะให้เห็นตามรู้ตามเห็นอะไรที่เกิดขึ้นตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า จากปลายเท้าถึงศีรษะนะคะ โดยการฝึก อานาปานสตินี่แหละค่ะ จะเดินยืนนั่งนอนทำได้ทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ ทุกอย่างนะ มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ถ้าผู้ที่มีปัญญาต้องปรับ นะคะ ทุกสถานการณ์นะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทุกสถานการณ์ เขาไม่ไปยึดประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่มันทำให้เราอึดอัดขัดเคือง ที่ทำให้ไม่เกิดปัญญาน่ะนะคะ นะแม้แต่จะรักษาศีลเนี่ยจะศีล5ศีล8ศีล10ศีล227 311ถ้าเราเอามารวมกันที่จิตสำรวมกายวาจาใจนี่นะเป็นสัมมากัมมันโตเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมา สังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ และสัมมาสมาธิ มันก็ทำให้เราอยู่ในศีลครบ ไม่ต้องนับข้อเลยนะคะศีลอยู่ ในใจของเราเนี่ยข้อเดียวคือสำรวมกายวาจาใจแล้วจบเลยถ้าอยู่กับอานาปานสตินะ ถ้าเราไม่อยู่กับอานาปานสติหรือไม่มีสติอยู่กับลมเนี่ย ฟุ้งซ่านไปข้างนอก จะเป็นพระเป็นชีเป็นนักบวช ยิ่งใหญ่ขนาดไหน จิตส่งออกหมดเลย นึกถึงแต่ความโลภความโกรธความหลง นึกแต่ไปอิจฉาริษยาใครล้ำหน้าไม่ได้อะไรพวกนี้ นี่เขาเรียกส่งจิตออกกิเลสล้วนๆเลยกิเลสเต็มหัวใจเลย นะอย่าบอกว่าบวชมาไม่กี่พรรษากันแล้วแต่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ระดับไหนกันแล้วแต่ ถ้าไม่มีสติอยู่กับลมหายใจนี่นะกิเลสเต็มหัวใจเลยนะ สมัยนี้ยุคสมัยนี้ อย่าไปยึดว่าข้ามีตำแหน่งใหญ่โตมโหฬาร นะข้าเป็นพระนะ คุณเป็นฆราวาสคุณเป็นชีคุณเป็นผู้หญิงนะอย่ามา อะไร มาพูดธรรมะล้ำหน้าอะไรพวกนี้มีนะคะแม่ชีเคยเจอนะคะ พูดธรรมะไม่ได้เลยล้ำหน้าเขาเขาบอกว่ามาล้ำหน้าเขาเป็นชีมาพูดธรรมะได้ยังไงตรงหน้าที่ของพระเขาบอกแต่เขาก็ไม่ได้มีอานาปานสติด้วยนะคะ เนี่ย มีนะคะ สมัยนี้มีด้วยนะคะ เจ้าอาวาสด้วยนะคะ <laughs> พวกเราฉะนั้น เป็นคนยุคนี้นะคะ ยุคโซเชียลนะคะ ยุคโลกปัจจุบันเนี่ยต้องทันเหตุทันการมีสติอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอนี่นะคะ มันจะไม่เผลอไปมีมโนกรรม วจีกรรม กายกรรมกับใครนะคะ ฉะนั้นให้มีสติอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอรับรองเลย อยู่ในศีลสมาธิปัญญาครบสมบูรณ์เลยนะคะ คลิปทำสั้นๆ เพื่อให้พวกเราได้ฝึกปฏิบัติ เวลาไม่มีความหมายนะคะ มีความหมายด้วยสติสัมปชัญญะ หรือมีสติกับลมหายใจของเรานี่แหละค่ะ งานวันนี้ก็ลองทำดูนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ลองทำดูค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ